สวัสดีค่ะ พบกับทีมงาน เอ็ม จี อีกครั้งนะคะ ใน อี พี ก่อนเราได้พูดถึงเรื่องการใช้งานเบื้องต้นของกล้องบันทึกการขับขี่ MG DVR Pro ไปแล้วนะคะ อี พี นี้เราจะมาอธิบายถึงการตั้งค่าต่างๆของตัวกล้องกันค่ะ ซึ่งการตั้งค่าของกล้อง MG DVR Pro จะทำได้ สอง แบบค่ะ หนึ่ง คือการตั้งค่าผ่านตัวกล้องค่ะ สอง คือการตั้งค่าผ่านตัวแอปพลิเคชัน MG DVR Pro ค่ะ แน่นอนว่าการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน MG DVR Pro จะมีความง่ายและสะดวกกับผู้ใช้มากกว่า เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงเรื่องปุ่มกดและการสังเกตไฟสัญลักษณ์การทำงานของตัวเครื่องก่อนค่ะ แค่กดปุ่มบนเครื่องจะทำงานทันที ไม่ต้องกดค้างนะคะ รอประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วิจะสังเกตว่ามีจุดสีแดงปรากฏอยู่ตรงมุมซ้ายบนของหน้าจอ หมายความว่ากล้องได้เริ่มทำการบันทึกวิดีโอแล้วค่ะ หากต้องการให้หยุดบันทึกให้กดปุ่มเมนูตรงกลางหนึ่งครั้ง สังเกตว่าการแสดงผลของหน้าจอเปลี่ยนไป ตัวกล้องก็หยุดการบันทึกวิดีโอเช่นกัน หากต้องการให้กลับไปบันทึกวิดีโออีกครั้ง ให้กดปุ่มซ้ายหรือปุ่มขวา เพื่อกลับสู่หน้าจอหลักค่ะ ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลวิดีโอได้หลายแบบ จะให้แสดงภาพวิดีโอจากกล้องหน้าและกล้องหลังในจอเดียวกันก็สามารถทำได้ค่ะ แค่กดปุ่มบนไปเรื่อยๆ เพื่อเลือกการแสดงผลที่ต้องการ หากต้องการล็อกหน้าจอเพื่อป้องกันการสัมผัสโดยไม่ตั้งใจ ให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งและตามด้วยกดปุ่มล่างอีกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อลองเอามือสัมผัสโดนปุ่มอื่นๆ จะสังเกตว่าหน้าจอจะไม่เปลี่ยนไปหน้าอื่นเลยค่ะ หากต้องการปลดล็อกหน้าจอ เขาแค่ทำเหมือนเดิมให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งและตามด้วยกดปุ่มล่างอีกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อผู้ใช้ต้องการปิดเครื่อง ก็ให้กดปุ่มบนค้างไว้ค่ะ ระบบก็จะปิดการทำงาน ในหัวข้อถัดมาเราจะพูดถึงการจัดการไฟล์วิดีโอที่ถูกบันทึกไว้นะคะ ผู้ใช้สามารถเปิดดูวิดีโอที่ทำการบันทึกแบบย้อนหลังได้โดยการดูผ่านเมนู Playback ค่ะ หากต้องการกำหนดหรือปรับเปลี่ยนระยะเวลาในการบันทึกต่อไฟล์ จะมีให้เลือก สาม อย่างก็คือ หนึ่ง นาทีต่อไฟล์ สาม นาทีต่อไฟล์ และก็ ห้า นาทีต่อไฟล์ค่ะ เลือกได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ เมื่อ Memory Card ถูกบันทึกจนเต็มแล้ว ระบบจะบันทึกทับไฟล์แรกไล่วนไปเรื่อยๆค่ะ ยกเว้นไฟล์ที่ถูกล็อก ซึ่งเราจะพูดถึงในภายหลัง กรณีที่ผู้ใช้ต้องการล้างข้อมูลใน Memory Card สามารถดำเนินการได้ผ่านตัวกล้องนะคะ โดยการเลือกเมนู Format ค่ะ และตัวกล้อง MG DVR Pro จะรองรับ Memory Card ที่มี Format แฟต สามสิบสอง เท่านั้นค่ะ จะไม่รองรับ Format เอ็ม ที เอฟ เอฟ และ แฟต สิบหก ค่ะ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าระยะเวลาการแสดงผลของหน้าจอก่อนที่หน้าจอจะดับลงนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง นาที สาม นาที ห้า นาที และ สิบ นาที เมื่อหน้าจอดับลงตัวกล้องยังคงทำการบันทึกวิดีโออย่างต่อเนื่องตามปกติค่ะ ในส่วนของ Limit Speed หรือฟังก์ชันแจ้งเตือนความเร็วในการขับขี่ หากตัวรถมีการขับเคลื่อนด้วยความเร็วเกินจากที่ตั้งค่าไว้ ระบบในตัวกล้องจะส่งเสียงแจ้งเตือนทันที จะมีความเร็วให้เลือก สาม ระดับนะคะ เริ่มตั้งแต่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อมาจะพูดถึงในส่วนของ G Sensor นะคะ จะเป็นระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่บนท้องถนน โดยสามารถตั้งค่าได้ สาม ระดับค่ะ ก็จะมี High Medium และ Low เมื่อระบบในกล้อง MG DVR Pro ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนได้ กล้องจะบันทึกภาพในขณะที่เกิดแรงสั่นสะเทือนและล็อกไฟล์วิดีโอนั้นไว้ค่ะ ซึ่งไฟล์ที่ถูกล็อกนี้จะไม่ถูกเซฟทับเมื่อ Memory Card เต็ม และสุดท้ายนะคะเราจะพูดถึงฟังก์ชันขณะจอดรถ ซึ่งจะมี สอง หมวดย่อยค่ะ หนึ่ง Parking Mode เป็นระบบตรวจจับการเคลื่อนไหว จะทำงานเมื่อมีการเคลื่อนไหวในบริเวณรอบตัวรถค่ะ ส่วน สอง คือ Parking Mode ที่มี G ห้อยไว้นะคะ มันคือ Parking Mode G Sensor ค่ะ คือระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนขณะจอดรถ หากเกิดอุบัติเหตุหรือรถได้รับแรงกระแทกกระเทือนขณะจอดรถแบบดับเครื่องอยู่ กล้อง MG DVR Pro จะบันทึกและล็อกไฟล์วิดีโอนั้นไว้อัตโนมัติ จะสามารถตั้งค่าได้ สาม ระดับเช่นกันก็คือ High Medium Low โดยฟังก์ชันนี้สามารถตั้งค่าเปิดปิดตามความต้องการค่ะ เนื่องจากเมื่อเปิดการใช้งานของโหมด Parking G Sensor ตัวกล้องจะทำงานตลอดเวลาโดยใช้ไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แต่จะใช้ไฟปริมาณที่น้อยมากค่ะ อย่างไรก็ตามโหมดนี้จะเหมาะกับผู้ที่ขับขี่รถเป็นประจำ จะไม่เหมาะกับผู้ที่จอดรถเป็นเวลานาน เพราะหากไม่มีการขับขี่เป็นเวลานาน เท่ากับไม่มีการรีเจนไฟกลับเข้าแบต จะทำให้แบตหมดได้ค่ะ จบแล้วนะคะกับวิธีการตั้งค่ากล้องจากตัวกล้อง MG DVR Pro ค่ะ ในคลิปหน้านะคะเราจะมาพูดถึงการตั้งค่ากล้องผ่านตัวแอปพลิเคชันกัน หากใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เอ็ม จี ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ